เป็นบทเพลงช้าๆจากแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ หลายท่านอาจจะฟังเพลงช้ามาแล้วอาจจะง่วงนอนก็ได้นะคะ ง่วงนอนไหมคะ ยังบ่ นักดนตรีข้างหลังเหมือนจะหลับแล้วนะ
เริ่มแล้วครับตอนนี้
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
เริ่มเซแล้ว เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นช่วงสุดท้ายของพวกเราขออนุญาตกราบขอบพระคุณสำหรับ ผู้ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ นั่นก็คืองาน Silk Festival นะคะ 2025 นะคะ OTOP ผ้าไทย แล้วก็ กรมการพัฒนาชุมชนนะคะ กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ โครงการผ้าไทยใส่สนุกนะคะ ก็อยาก เชิญชวนพี่น้องแฟนเพลงนะคะ มาอนุรักษ์ผ้าไทยไปด้วยกันนะคะ ผ้าไทยก็มีลายสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีผ้าไทยในการใส่ในเทศกาลต่างๆนะคะ ก็สามารถไปเลือกชมได้นะคะ ผ้าไทยของเราจะเข้าสู่สากลนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็น พี่ๆศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ได้ใส่ผ้าไทยนะคะ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องแฟนเพลงมาร่วมอนุรักษ์ไปด้วยกัน ช่วงสุดท้ายของพวกเราค่ะ ขออนุญาตมอบความสนุกผ่านบทเพลง ในจังหวะโจ๊ะๆขึ้นมานะคะ อยากจะมอบความสุขผ่านบทเพลงให้กับพี่น้องแฟนเพลงได้สนุกสนานกับช่วงสุดท้ายของพวกเราค่ะ
ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันเด้อ
และหน้าเวที บ่มีอาย ในหัวใจน้องคิดทำอายบ่มาฟังลำเป็นแรงใจให้แก้วคอยแน่ จน ลอย ต่อไปใส่น้อง ฝากคำถามหนึ่ง ไปถึงพี่ คนนี้ไกล หรือไปเที่ยววงใด อายเปลี่ยนใจ บ่มา เจ้า เราเชิญคุณแม่นะคะ ก่อนเป็นมูได้แม่ ไอ้บ่มาแล้วบ่นอที่เก่าหน้าเวทีไรเงามันเงาง้อยคิดถึงใครคนนั้นที่รอคอยไอ้เคยปล่อยส่งยิ้มให้ อิ่มใจ วันนี้หายไกลตาบ่มาคอยเหลือแห่งคอยเฝ้ารออายอยู่ใส หรือไปส่งสายตาว่าหาใคร ลืมความหมายส่งใจ I love you หรือไอเจอคนดีที่ทางอื่นไปยิ้มชื่นสำราญคำบ้านหมู ลืมแถวหน้าเวทีไม่มาดู ไปเคียงคู่สาวใหม่ไม่มาแล้ว ใจมันแย่ โอ้ยมันแย่เด้อเดียวแอบส่องมองบ่เห็นหน้า หน้าอายน้ำตาย้อยใส่ใจ ป่าน้องใบบ่ไม่ลืมกันหรือว่าสั่งแนวใดจังบ่มารออาย หุ่นบังไม้มาอยู่หน้าชา ใจอ่อง
เรายื่นให้คนละบาทค่ะ
วันที่บ่มีเขา
แล้ว
บทแสดงหลงลืมเพราะซึมเศร้า
เรา
ไม่มีเขาส่งใจให้เหมือนเดิม
เรา
ลืมผู้สาวหมอลำแล้วบ่อายหรือมีคนห่วงใจบ่อายเอ่ยหรือมีแฟนคนอื่นไปแล้วเอ่ยหลงลืมเลยคนคอยให้น้อยใจ
นะ
สาวหมอลำให้ หมอลำให้น้ำตาไหลทั้งยามยินแต่เสียงกันเขา คนน้อยลำเคยตอนมันมวนก่อนอ่อนอ่อนหวานหวานทรมานหัวใจแม่นผู้ลำยามนี้ ใน ตอนที่ หน้าเวทีบ่มีอายแล้ว คงไร้วี่แววที่อายจะมาเหมือนเคย คนเป็นแรงใจไปใส่ละน้อย อยากเห็นจังเลย ไม่มาหรือขาดยัง ถ้าได้ฟัง เสียงลำนี้ไปถึงอาย โปรดรู้ว่าใจ น้องยังอยากเจออีกครั้ง อยากสบสายตาเอ่ยคำว่าพบหน้าจังจัง ได้เจออีกครั้ง อยากร้องให้ฟังก่อนลา เลี้ยวหลังหน้า ถอยหลังหน้าบ่เห็นมาบอกเราแสงสีเผาแผ่วเบา แล้วเบาบ่เห็นอายดังเดิมตั้งแต่เริ่มถึงบ้านตอนจบหน้าเวทีบ่เคยพบ อายบ่มา น้ำตาย้อย
ให้สอนผู้ฟ้อนหน้าฮ้านเด้เนาะ